ใส่ไปเลยค่ะมี3 โลนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ว้าว อันนี้สีสวยมาก นี่ค่ะเมนูแรกค่ะ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วนะคะ นี่เนี่ยทุกคนได้อย่างนี้เลยใส่ไข่ค่ะ เสร็จแล้วเขาจะใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดวรรณการนะคะที่จังหวัดจันทบุรีอำเภอเมืองค่ะโมเคยมาจันทบุรีครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะและคลิปนี้นะคะโมจะพามาดูร้านผัดเส้นค่ะทุกคนเป็นเมนูเส้นต่างๆเลยนะคะแล้วเขาก็ทำสดๆที่หน้าร้านด้วยถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำแล้วก็การขายกันนะคะนั่นก็คือร้านผัดเส้นคุณแอนค่ะ เมนูแรกค่ะเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วนะคะ โหน่ากินมากทุกคนนี่เขารองด้วยใบตองด้วยนะ น่าทานมากๆค่ะ สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
จ้า ทอด
แม่ค้าชื่อคุณแอนนะคะนี่และตอนนี้นะคะกำลังทำเมนูอะไรคะ
นี้จะผัดไทยค่ะ
ผัดไทยเดี๋ยวเราดูเมนูผัดไทยกันนะคะ เขาเป็นเมนูเส้นๆค่ะทุกคน ใส่ไข่ลงไปจ้า นะคะ ผัดไทย ผัดทีละกระทะเยอะๆนะคะ ทีละเยอะๆ นี่ผัดเส้นกี่โลคะเนี่ย
3 โลค่ะ
3 โลเส้น3 โลนะจ๊ะทุกคน20 บาทเองค่ะนี่ เสร็จแล้วเขาจะใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ นี่เขาก็ผัดเส้นไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่เพราะว่ามันผัดทีละอันมันไม่ทัน
ผัดเส้น อ๋อค่ะ นี่นะคะแล้วก็นี่ค่ะมาใส่ลงไปอย่างนี้นะคะเส้น3 โลค่ะ นี่ อันนี้คือใส่น้ำซอสเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ 20 บาทก็อิ่มได้ค่ะมาร้านนี้นะคะ
<laughs>
โอ้มีหมี่ชมพูด้วย
เจ๊ซื้ออะไรก่อนไหมอ่ะ
ชอบกินนะหมี่สีชมพู
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวต่อเนี้ยค่ะเจ๊
ต่อนนี้จะเป็นผัดหมี่สีชมพู
หนูมัวไปธุระมาค่ะมันก็เลยช้า
ใส่ใบผักลงไปนะคะ
อ๋ออุ๊ยขอโทษนะคะ
อุ๊ย ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
มาช้าเจ๊วันนี้หนูมาช้า
ลูกค้ามารอแล้ว
ค่ะ
นี่ค่ะเมนู ผัดไทยนะคะ น่ากินไหมทุกคน ถั่วนะคะน้ำตาลค่ะ แล้วก็พริกค่ะ เมนูถัดไปค่ะผัดหมี่สีชมพูนะคะ นี่
เขาจะว่าเราไม่ล้างกระทะไหมเนี่ย <laughs> มันไม่ทันแล้วอยู่คนเดียวอ่ะ
<laughs> น้ำมันนะคะ ขายวันไหนบ้างอะคะ
ขายวันนี้นะคะแล้วก็วันอาทิตย์
วันพฤหัสกับวันอาทิตย์นะคะเริ่มจากใส่กระเทียมค่ะ นี่นะคะ หอมจังเลยกลิ่นกระเทียมหอมจังเลย
ไม่ได้
ขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
วันนี้มาปกติก็บ่าย 2ค่ะแต่วันนี้มาช้า
บ่ายสอง อ๋อนี่ไงอ๋อนี่เป็น
เดี๋ยวระวังมันกระเด็นนะคะ
ซอสเย็นตาโฟใช่ปะ
ใช่
อ๋อนี่เขาใส่ซอสเย็นตาโฟลงไปค่ะ บ่ายสองนะแล้วเลิกกี่โมงคะ
แล้วแต่มันหมดตอนไหนอะค่ะ
1 ทุ่ม2 ทุ่ม
ใช่
ประมาณ2 ทุ่มนะคะ
ใช่ค่ะประมาณนั้นแหละค่ะ
ประมาณ2 ทุ่มนะใส่ซอสเย็นตาโฟไป1 ขวดนะคะตอนนี้กระเทียมซอสเย็นตาโฟนะคะ ร้านนี้ราคาถูกมากๆนะคะ นี่เสร็จแล้วเขาก็จะปรุงเครื่องปรุง
แต่เราไม่มีหมูไม่มีไก่อะค่ะ
อ๋อไม่มีหมูไม่มีไก่ใส่ลงไปค่ะทุกคน ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำส้มนะคะแล้วก็น้ำปลาค่ะ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย มีขาวก็3 กิโลเหมือนกันปะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อทำอย่างละ3 กิโลนะทุกคนนะ นี่ค่ะจะเป็นสีแดงๆอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นเส้นค่ะ ใส่ไปเลยค่ะมี3 โลนะคะ อุ้ยสีสวย มีสีชมพู นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงไปค่ะ น้ำตาลนะคะใส่น้ำตาลไปค่ะ ลูกค้ามาด้านหน้าอีกแล้วนะคะ โอ้โห นี่
เอาอะไรคะ
อ๋อ รอเส้นเซ็ตตัว ใส่ไข่ค่ะ มีไปขายตลาดอื่นด้วยไหมคะ
ไม่ได้ไปเลยค่ะขาย
อ๋อไม่ได้ไปเลยเนาะแล้วขายสูตรไหมจ๊ะเนี่ย ไม่ได้ขาย
สอนใครไม่ได้พี่กะกะเอาเนาะ
อ๋อกะกะเอานะคะ
ใช่
ประมาณรถอะไรอ่ะ
มารถยนต์ค่ะ
อ๋อขับเองเลยเหรอ
แฟนมาส่ง
อ๋อแฟนมาส่ง เสร็จแล้วนะคะใส่ถั่วงอกค่ะนี่1 กิโล ถั่วงอก1 กิโลนะคะ ใส่เส้นค่ะ นี่ โอ้ยสีสวยมากอันเนี้ย นะคะ อ๋อที่แบบว่าผัดเส้นก่อนคือให้เส้นมันเซ็ตตัวพักตัวอะไรก่อนนะคะ
ตอนนั้นก็ผัดได้ค่ะแต่มันจะไม่สวยมันไม่แห้ง
อ๋อ อ๋อจะไม่สวยไม่แห้งนะคะ อืม เสร็จแล้วเหรอคะ อ๋อยัง ใบ กุ้ยช่ายนะคะ มีลูกค้ามาอีกแล้ว
เดี๋ยวอะไร แป๊บนึงนะ
น่ากินมากทุกคน ว้าว โอ้ อันนี้สีสวยมากนะคะ ดูเมนูต่อไปเลยค่ะเมนูต่อไปอะไรคะ
ผัดวุ้นเส้น
ผัดวุ้นเส้นนะคะ ใส่มาแล้วค่ะไข่ ก็จะทำคล้ายๆผัดไทยนะคะแต่เปลี่ยนเป็นเส้นวุ้นเส้น ที่ผัดเส้นนี่เมนูอะไรขายดีสุดอะคะ
ส่วนมากจะเป็นเส้นจันทร์นะคะ
อ๋อเส้นจันทร์อ๋อเส้นจันทร์จะขายก็คือผัดไทย
ใช่ค่ะ
นะคะขายดีสุดนะคะทุกคนนี่ไข่ นี่ค่ะ นะคะอา เออ ถั่วงอกโลนึงเหรอคะ
จ้ะ
ถั่วงอกโลหนึ่งนะคะ ก็ผัดเหมือนเดิมเลยใส่ไข่แล้วก็ใส่ถั่วงอก
เราก็มาส่งเป็นตะกร้าอะค่ะเราก็มาล้างแล้วก็ชั่งเป็นโลโล
อ๋อเพื่อความสะดว่ก
ใช
อา อา อันนี้คือเส้นเขาก็ผัดไว้แล้วรอบหนึ่งนะคะ ผัดอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
เจ๊ระวังนะ <laughs>
<chuckles> ขายมากี่ปีแล้วจ๊ะเนี่ย
10 กว่าปีแล้วค่ะ
10กว่าปีแล้วนะคะโอ้โฮสุดยอดมากๆเลย10กว่าปีแล้วนะคะ
มันจะผัดไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยนะ
<chuckles> เป็นใบขึ้นฉ่ายกุ้ยช่าย
ค่ะ
นี่ใบกุ้ยช่ายนะคะนี่โรยไปอย่างงี้ค่ะอันนี้คือปิดแก๊สเรียบร้อยแล้ว
ยังค่ะ
อ๋อยังไม่ได้ปิดนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆไว้
ระวังมันกระเด็นใส่ขานะ
ค่ะได้เลยๆ นี่ อา อาเทแล้วค่ะปึ๊บ นะคะนี่ เริ่มจากใส่น้ำมันค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเขาจะใส่เส้นมาม่ามาม่าลวกแล้วใช่ไหมคะ
ลวกแล้ว
ใส่กะหล่ำก่อนกะหล่ำปลีหั่นฝอยนะคะก็ไม่ฝอยมาก นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยอันนี้อะไรเอ่ยคะน้า ใช่เปล่าคะ
อันนี้กวางตุ้งค่ะ
อ๋อกวางตุ้งกวางตุ้ง อา คะน้าผัดกวางตุ้งนะคะ ให้มันอยู่ แล้วก็ใส่เส้นมาม่าลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงนะคะ นี่ก็จะใส่มีเห็นมีน้ำตาลค่ะ
ผงปรุงรส
ผงปรุงรส ชูรส ซอสนะคะ น้ำส้มค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วนะคะ
พี่ไม่เห็นกินเลย เขาไม่เห็นกิน พี่เขาไม่ชิมนะ
ชิม
ชิมเหรอ
พี่เขาชิมด้วย เห็นเขาชิมทุกกระทะเลย โอ้ น่ากิน เส้นมาม่านี่คือเด็กๆชอบมากๆเลย
ต่อไปเยอะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
น่ากินแล้วเนี่ย
น่ากินนะ
ใช่
มาแล้วอันนี้นะคะ โอ้ น่ากินมากทุกคน เรามาดูกัน 20 บาทได้เท่าไหร่นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ
20ค่ะ ลุงเอาผักไหม <laughs> เดี๋ยวหนูจะเลี่ยงให้ ได้
<laughs> อ๋อ ผักไม่ผักบอกได้นะคะ อุ้ยมาม่านี่ร้อนๆเลย เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ นะคะ นี่ ห่อ 20 บาท ซื้อง่ายขายคล่องมากค่ะ
เอาเครื่องแยกไปไหมคะ เครื่องเติม ค่ะ
น่ากินค่ะทุกคน หมี่ชมพูนะคะ
เฮียใส่เครื่องปรุงไหมคะ
ใส่ไปเลย
โรยเลยนะคะ
มีถั่ว มีพริก มีน้ำตาลนะคะ
เหนียวไหมคะ เจ๊เอาอันนี้สองนะคะ สาม
เอา3เลย <chuckles> อยู่นานเอา3ใช่ไหมคะ <laughs> นี่เนี่ยทุกคนได้อย่างนี้เลยนะจ๊ะ
<laughs> เอาสี่เลยอ่ะ
นี่อ่ะ 4เลยนะคะ
ได้ค่ะ
<laughs> เพิ่มไปเรื่อยๆนี่นะคะอีกอันหนึ่งนะคะ
ถ้าวันอาทิตย์ก็สามสี่รอบอะค่ะ
โอ้โห วันอาทิตย์ผัด 3-4 รอบเลยนะคะ
แต่วันนี้มันจะเป็นตลาดเล็กอะค่ะ
อืมค่ะ
สองรอบก็เสร็จละ
นี่4
เจ๊เครื่องปรุงแยกหรือว่าใส่ไปเลยคะ
จับกี่โมงอ่ะ ปลาเบา
<laughs> หวานแล้วเนาะเจ๊
ไม่เห็นพี่เขาบอกให้คิดค่ากล้วยด้วยไงก็ยังงงอยู่กันอยู่
ซื้อทีเดียว4 กล่องเลยนะคะอ๋อซื้อไปฝากข้างบ้านโหน่ารักจังเลย
หนูสับ ของเจ๊80ค่ะ
นู่น
ปรุงไหมคะ
หมี่ชมพ
ใช่ค่ะ
ู
มีกะทิ <laughs> มีกะทิ
ใส่เครื่องปรุงไปเลยใครมาที่ตลาดวรรณการนะคะก็ขอเชิญร้านนี้ได้เลยนะคะ2ทำเสร็จปุ๊บลูกค้าก็มาเลย
สองเหรอคะ หนึ่งหรือสองคะ
2
ได้ปะ
ลูกค้าสแกนนะคะ
พี่คะเท่าไหร่คะ40ค่ะหนูใส่พริกไหมเอาอะไรคะขอบคุณค่ะ
ต่อไปหนูต่อคิวนะคะ
มีไข่หนูเอาอะไรบ้างจ๊ะ
หนูเอาเส้นจันทร์กับสีชมพูค่ะ
ได้ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ของอะไร
ใส่เครื่องปรุงไหมคะ
ค่ะเอาพริกกับถั่วค่ะ เขามียำอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนเขาทำไม่ทันเลยตอนนี้นะคะ ถั่วค่ะแล้วก็พริกนะคะ นี่ เสร็จแล้วอันนี้ก็ถั่วเหมือนกัน คือใส่ทุกเมนูเลยถั่วพริกน้ำตาลนะคะแล้วแต่ว่าใครเอาไม่เอาเนาะ ของโมก็40 บาท
<laughs> ไปอีกแล้ว
<laughs> อา อ๋อมีช้อนให้ด้วย ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะนี่ คือแบบ20 บาทอะโคตรคุ้มอะ อืม อืม รสชาติหวานๆหอมๆ เผ็ดนะคะเพราะว่าใส่พริกมา แต่หวานไม่มากค่ะอร่อยเลย นี่เขามีไข่ให้ด้วยกินไข่ด้วย อืม ประหยัด ถั่วงอกก็คือ ไม่ใช่ว่าแบบว่าสลดอะไรอย่างงี้นะคือยังมีความกรอบอยู่ อืม โอเคค่ะต่อไปเป็นเส้นเล็กนะคะผัดไทยนั่นเอง ทานเลยค่ะ เขาบอกว่าอันนี้ขายดีสุดนะ อืม อืมหอมซีอิ๊ว หวานๆนะคะ อืม โมชอบหมี่สีชมพูนะ แต่อันนี้ก็ดี20 บาทอะอิ่มเลยอะทุกคน อืม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ช่องโมมากิน Channel